สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะนี่นะคะเบิ้ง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 พี่น้อง มาแล้ว มาตามคำเรียกร้องนะคะ มาตามความอยากกินของปากนะคะ ปากอยากนะคะ ท้องอยากนะคะสรรหามากินพี่น้องเอ้ยปลาส้มพี่น้อง ปลาส้มเป็นเมนูที่มักแห้งแห้งนะพี่น้อง เออบอกไปอีหลีกับพี่ใบดีมักทุกอย่างที่เป็นอาหารอีสานแหละพี่น้อง เออเออเออ เว้าไปก็มักทุกอย่างเลยพี่น้องมามา เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ผู้ใด อันมักก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับ สาวอีสานในต่างแดนนะคะ เมียฝรั่งในต่างแดนนะคะ ในเมืองจิงโจ้พี่น้องนี่นะข่อยเมืองจิงโจ้นะคะ เมืองจิงโจ้เขากินจังซี่เลยพี่น้องจ้ำข้าวเหนียว เป๊ะจังซี่แหละป๊าบอืม อืม แซ่บ อืม พี่น้อง ซุปมะเขือได้ใน มะเขือในสวนเราเองนะพี่น้องโอ้ยใส่บักพริกเหรอ บักพริกหลายบักพริกผงมันแดงพี่น้องโอ้ย อร่อยอืม อืม พี่น้อง Bai Buriram ก็ทำอาหารอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มามา ว่าไปเดี๋ยวก็เสียหาว่าย่องเจ้าของนะ ตามมากินเด้อพี่น้องจังสิฮู้ว่า มันแซ่บจริงหรือไม่นะคะ หรือว่าแค่ ราคาคุยนะคะอืม อืม พี่น้องหนึ่งเขาเป็นกองเลยเด้เหมือนนี่พี่น้องคอยหนึ่งเขาเป็นกองเลยเด้อ ใครมาต้อนรับแขกนะคะ วันนี้วันรับแขกนะคะ อืม อร่อย อืม พี่น้องเอ้ยปลาส้มทอด อืม มีก้าง อืมขอประทานอภัยพี่น้อง มันมีก้างพี่น้อง ปลายี่สกนะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องปกติเด้อพี่น้อง กินปลาส้มมันก็ต้องเจอก้างพี่น้อง แฮ่งปลาตะเพียนแฮ่งกินยากพี่น้อง อืม แฮ่งกินปลาตะเพียนแฮ่งกินยาก อืม นี่แหละ ของดีต้องมีก้างนะคะ อืม <laughs> อืม อร่อย ซุปมะเขือ เราทำเอง อืม อืม อยากกินหยังก็หามาพี่น้อง อยากกินหยังก็ไป ไปหาซื้อมาพี่น้อง อืม ซื้อแล้วก็มาเฮ็ดเอง อืม อืม นี่แหละพี่น้อง มาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ อืม วิถีชีวิต Bai Buriram ในต่างแดนนี่พี่น้อง นี่แหละ ตัวตนจริงๆ กินจั่งซี้อีหลีพี่น้อง กินจั่งซี้ มักแบบนี้นะคะ มักแบบนี้อีหลี มักแบบนี้แล้วก็กินแบบนี้นะคะ